สวัสดีค่ะนักเรียน ภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำคล้องจอง คำคล้องจองคืออะไร พร้อมแล้วเราไปเรียนด้วยกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เขียนและแต่งคำคล้องจองได้ 2. อ่านออกเสียงคำได้ถูกต้อง คำคล้องจอง คำคล้องจองคือคำที่มีเสียงสัมผัสกัน ซึ่งเป็นคำที่ประสมสระเสียงเดียวกัน ถ้ามีตัวสะกด ก็ต้องเป็นตัวสะกดมาตราเดียวกัน คำคล้องจองแบ่งออกเป็นสองประเภท คำคล้องจองที่ไม่มีตัวสะกด แต่มีเสียงสระเหมือนกัน คำคล้องจองที่มีตัวสะกด มีเสียงสระและเสียงตัวสะกดเหมือนกันค่ะ ต่อไปเด็กๆไปดูตัวอย่างคำคล้องจองที่ไม่มีตัวสะกด ม้า ป่า หญ้า ฟ้า แม่ แต่ ไป ไฟ ดู ปู พี่ จี้ นักเรียนสังเกตคำนะคะ คำเหล่านี้จะมีเสียงสระเดียวกันค่ะ ต่อไปนักเรียนไปดูตัวอย่างคำคล้องจองที่มีตัวสะกดนะคะ แม่กง ลิง วิ่ง จริง กลิ้ง นิ่ง ต่อไปแม่กม ลม ก้ม ส้ม จม นม นักเรียนสังเกตดูนะคะ คำเหล่านี้จะมีตัวสะกดแม่กงและแม่กมเหมือนกันค่ะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าคำที่คล้องจองกันนี้จะมีเสียงสระและเสียงตัวสะกดเหมือนกัน แต่มีเสียงวรรณยุกต์ต่างกันได้ค่ะ และมีพยัญชนะต้นหนึ่งหรือสองตัวก็ได้นะคะ คำคล้องจองที่มีสองพยางค์ รำพัน วันใหม่ ใหญ่ยิ่ง วิ่งวุ่น พันคล้องจองกับวัน ใหม่คล้องจองกับใหญ่ ยิ่งคล้องจองกับวิ่ง โชคดี มีสุข ลุกนั่ง ฟังเพลง ดีคล้องจองกับมี สุขคล้องจองกับลุก นั่งคล้องจองกับฟัง ตัวอย่างคำคล้องจองที่มีสามพยางค์ นาฬิกา เสียงฮาเฮ ไกวเปลน้อง กากับฮาคล้องจองกัน เฮกับเปลคล้องจองกัน รู้จักให้ ตั้งใจเรียน อ่านเขียนดี ให้กับใจคล้องจองกัน เรียนกับเขียนคล้องจองกัน คุณค่าของคำคล้องจอง มีประโยชน์ในการใช้แต่งบทร้อยกรองให้ไพเราะ ตัวอย่างบทร้อยกรอง ยิ้มแย้มแจ่มใส จิตใจสดชื่น ท่าทางเริงรื่น ผู้อื่นชื่นชม ค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆ เรียนรู้แล้ว พอจะบอกได้หรือยังคะว่าคำคล้องจองมีลักษณะอย่างไร คำคล้องจองคือคำที่มีสระเสียงเดียวกัน หรือคำที่มีเสียงสระและตัวสะกดในมาตราเดียวกัน ต่อไปเด็กๆ ไปฝึกอ่านคำคล้องจองกันนะคะ ร่องรอย ฝอยทอง ล่องหน สนใจ ใบบัว หัวเราะ แก่เฒ่า เฝ้าคอย สร้อยคอ ข้อสอบ ปลอบใจ ใบตอง ตำแหน่ง แข่งขัน สัญญา ตายาย พายเรือ เผื่อแผ่ เชื่อถือ รื้อฟื้น ลื่นล้ม จมน้ำ สำลี สีดำ พาเพลิน เขินอาย ขายของ รองเท้า เจ้าที่ ผีเสื้อ พับผ้า น่าชม สมใจ ใฝ่เรียน เทียนไข ไกลตา เกี่ยวก้อย น้อยใจ ในป่า น่ารัก พักผ่อน นอนหลับ ต่อไปนักเรียนไปดูคำกลอนที่มีเสียงคล้องจองกันนะคะ ไก่ นักเรียนก็จะเห็นว่าในคำกลอนนะคะ ก็จะมีคำที่มีเสียงสัมผัสกัน หรือคล้องจองกัน ลุกตื่นทำกิน ในบทกลอนนี้ก็จะมีเสียงของคำที่มีความคล้องจองกันสัมผัสกันนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างคำกลอน เต่า ตัวฉันคือเต่า อีกเราเดินช้า ต้วมเตี้ยมไปมา ในนาสุขใจ กระดองเปลือกแข็ง ทนแรงกว่าใคร ผู้คนชอบให้ ผักบุ้งเรากิน ในบทกลอนนี้นักเรียนก็จะเห็นว่ามีคำที่มีเสียงสัมผัสกันหรือคล้องจองกันนะคะ ต่อไปคุณครูมีคลิปมาฝากเพิ่มเติมนะคะ
คำคล้องจอง สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับคำคล้องจองกัน อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคำคล้องจองคืออะไร ถ้าอย่างนั้นก็ตามมาเลยค่ะ คำคล้องจองคือคำที่ประสมสระเดียวกัน ถ้าคำนั้นมีตัวสะกด ตัวสะกดต้องอยู่ในสระ และมาตราตัวสะกดเดียวกัน คำคล้องจองเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัส ซึ่งมีทั้งคำคล้องจองหนึ่งพยางค์และคำคล้องจองสองพยางค์ เรามาดูคำคล้องจองหนึ่งพยางค์กันก่อนนะคะ ปู หนู หมู ดู หู กิน ดิน บิน หิน ถิ่น เที่ยว เกี่ยว เบี้ยว เขี้ยว เลี้ยว จบ กบ พบ รบ อบ ขาด วาด ถาด พาด ราด เล่นเกมสนุกๆกันไปแล้ว คราวนี้เรามาดูตัวอย่างคำคล้องจองสองพยางค์กันบ้างนะคะ เช่น นกน้อย ลอยล่อง ช้างใหญ่ ในป่า ไร้ทุกข์ สุขใจ พืชผัก ฟักทอง ของสวน ชวนกิน กำลังสนุกเลย เวลาก็หมดเสียแล้ว ไว้คราวหน้าเรามาสนุกกับภาษาไทยกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะเด็กๆ เมื่อเรียนรู้จบแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมเรื่องคำคล้องจองไปใช้ด้วยนะคะ และภาระงานวันนี้ให้นักเรียนเปิดในเอกสารประกอบการเรียนรู้หน้าที่ 30 ค่ะ เมื่อนักเรียนเปิดแล้วให้นักเรียนอ่านทบทวนบทเรียนที่ได้เรียนมาของวันนี้นะคะ เรื่องคำคล้องจอง และเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่ 31 ค่ะ นักเรียนเปิดชีตประกอบไปด้วยเลยนะคะ ตัวอย่าง ให้นักเรียนโยงเส้นคำคล้องจองต่อไปนี้ให้ถูกต้องแล้วฝึกอ่าน ข้อที่ 1 คำว่า เผื่อแผ่ เกลื่อนกลาด ข้อ 2 เกลื่อนกลุ้ม แบ่งปัน ข้อ 3 ตักเตือน แชเชือน ข้อ 4 ขันแข่ง รุมล้อม ข้อที่ 5 ดอกสร้อย ตักน้ำ ข้อที่ 6 เพื่อนรัก อ้อยควั่น ข้อ 7 ลำพัง ไมตรี ข้อที่ 8 พวกพ้อง หาญกล้า ข้อที่ 9 น้ำใจ ถังแตก ข้อที่ 10 ลำธาร น้องพี่ ต่อไปวิธีการทำนะคะ ให้นักเรียนสังเกตคำที่เป็นคำคล้องจอง นักเรียนบอกได้หรือยังคะว่าลักษณะคำคล้องจองเป็นอย่างไร ลักษณะคำคล้องจองก็คือคำที่มีเสียงสระเดียวกัน ถ้ามีตัวสะกดก็ต้องเป็นตัวสะกดในมาตราเดียวกันใช่ไหมคะ ตัวอย่างข้อที่ 1คำว่า เผื่อแผ่ เวลานักเรียนจะโยงเส้นนะคะ นักเรียนสังเกตคำว่า เผื่อแผ่ พยางค์ที่สองคำว่าแผ่ประสมด้วยสระแอ นักเรียนก็ไปดูคำด้านขวามือนะคะ ว่าคำไหนขึ้นต้นด้วยสระแอบ้าง คุณครูได้แล้วก็คือคำว่า แชเชือน ชอแอแช ชอเอือนอเชือน แชเชือน คำว่าแผ่กับคำว่าแชประสมด้วยสระแอเหมือนกัน นักเรียนก็โยงคำมาหากันนะคะ แสดงว่าคำว่าเผื่อแผ่คล้องจองกับคำว่า แชเชือน ต่อไปข้อที่สองเกลื่อนกลุ้ม พยางค์ที่สองอ่านว่ากลุ้ม ประสมด้วยสระอุ มีตัวสะกดก็คือแม่กลมใช่ไหมคะ นักเรียนลองดูซิคำด้านขวามือมีคำไหนบ้าง ที่ประสมด้วยสระอุ แล้วมีมอม้าเป็นตัวสะกด แม่กลม คุณครูเฉลย กลุ้มคล้องจองกับคำว่ารุม สองคำนี้ประสมสระอุ และมีมอม้าแม่กลมสะกดเหมือนกันค่ะ ส่วนแบบฝึกหัดที่เหลือนักเรียนลองฝึกทำด้วยตัวเองนะคะ แบบฝึกหัดอีกหนึ่งหน้านะคะ ในเอกสารประกอบการเรียนรู้หน้าที่ 32 นำคำที่กำหนดให้เขียนลงในช่องว่างให้เป็นคำคล้องจอง นักเรียนฝึกอ่านคำก่อนนะคะ วาววับ ตามหา เรียนรู้ บาดตาย ฝันหวาน เรียวสวย ยากนาน วานซืน ยกตัวอย่างข้อแรกนะคะคำที่กำหนดให้คือคำว่า คอขาด นักเรียนสังเกตคำว่าคอขาดนะคะ พยางค์ที่สองขออาดอขาด ประสมด้วยสระอา และมีดอเด็กเป็นตัวสะกด อยู่ในมาตราแม่กดใช่ไหมคะ นักเรียนก็หาคำที่ประสมด้วยสระอา และมีแม่กดเป็นตัวสะกด นักเรียนเจอคำหรือยังคะ คุณครูเฉลย คอขาดคล้องจองกับคำว่า บาดตาย คำว่า ขาด กับบาดคล้องจองกัน ตัวอย่างคำที่สองคำว่า รู้มาก รออูรู รูไม่โทรู้ มออากอมาก รู้มาก พยางค์ที่สองอ่านว่ามาก ประสมด้วยสระอา สะกดด้วยตัวกอไก่แม่กก นักเรียนก็สังเกตคำด้านขวามือว่าคำไหนประสมด้วยสระอาและมีแม่กกเป็นตัวสะกดนะคะ คุณครูเฉลย คือคำว่า ยากนาน คำที่สัมผัสคล้องจองกันก็คือคำว่า มาก กับคำว่า ยาก นักเรียนคะ วันนี้เราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของคำคล้องจอง ลักษณะคำคล้องจองก็คือคำที่มีเสียงสระเดียวกัน และมีตัวสะกดแม่เดียวกันนะคะ นักเรียนมีความเข้าใจแล้วนะคะ เมื่อทำแบบฝึกหัดเสร็จ มีเวลาอย่าลืมตกแต่งระบายสีมาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ